วันนี้ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Golden เติมเกม เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทุกราคาให้คุณเลือก เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจเพียงแค่แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม ย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาอยู่ผมนะชิ channel อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Apex Legends Mobile นะณตอนนี้นะผมผมอยู่ที่จุดบั๊กของเมืองสกายฮุกนะผมใครที่ชอบลงเมืองสกายฮุกนะ ระวังในจุดจุดนี้นะผมเพราะว่าสามารถยิงทะลุออกไปได้นะผมและเราไม่สามารถยิงเขาได้นั่นเองนะจากภายนอกนะผมณตอนนี้เนี่ยผมอยู่ภายในนะเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าผมสามารถปาระเบิดหรือว่ายิงทะลุไปได้ทุกมุมเลยนะผมที่ผมสามารถยิงทะลุนะ ก็ตรงกลางเนี่ยผมสามารถยิงทะลุได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ปาระเบิดออกไปจากข้างในเนี่ยออกไปข้างนอกได้นะผม ดู ปาทะลุออกไปเลยนะผม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้นะเออเนี่ยสามารถยิงทะลุออกไปได้นะผมก็ต้องระวังกันนิดนึงนะสำหรับใครที่จะมาเอาเกาะที่เมืองสกายฮุกนะก็วันนี้จะไม่ได้มาสอนนะผมไม่ได้มาสอนทำนะแต่จะมาสอนว่า อย่ามาตรงนี้นะผมให้ควรระวังเอาไว้นะนะตรงนี้เนี่ยคือแรงอาจจะลดได้เลยนะถ้าเกิดแบบเดินแบบผ่านแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผมก็มาแบบว่าบอกจุดนะเออมาบอกจุดให้เฉยๆนะผมว่าระวังนะจุดจุดนี้นะมันจะอยู่ตรงเสาตรงกลางของเมืองสกายฮุกนะผมตรงนี้เนาะ อ่า แต่ผมจะไม่สอนวิธีทำนะย้ำนะผมไม่สอนนะผมแล้วก็ใครที่ทำนะใครที่ทำอยู่นะผมและรู้ว่าทำยังไงนะเลิกทำได้เลิกทำนะผมเพราะอาจจะโดน report ได้นะถ้าเกิดไปยิงศัตรูตายนะผมก็ประมาณนี้เนาะ ไป ลงต้นไม้กันดีกว่า มีคนปะวะ ลงตรงนี้เลยนะผม
รอบที่หนึ่ง
ปืนตากบเฮ้ยมีคนอ๋อตีบอดตีบอดตีบอด ตีบอดก็ลงไปยิงดีครับ อิ่ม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  แตกหนึ่ง
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
จึ๊บจึ๊บอีกตัวไปไหนละ
กำลังยิงต่อสู้
อ๋อ
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
โอเค
กำลัง reload
แล้วเพื่อนไปยิงกับใครอ่ะ
ใช้ตะขอเกี่ยว
มีอีกเหรอ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยซ้าย เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่บอทจริงปะเนี่ย
มีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่ม
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกทีมนี่ว่าน่าจะเป็นตีคนนะทุกคนเอาเพื่อนเราน็อกไปแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  หามุมก่อนหามุมก่อน ขึ้นมาละ แตกหนึ่ง แตกสองโอเคชุบ
ต้องห่วงฉันอยู่นี่
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องทิ้งเพื่อนนะทุกคน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เดี๋ยวนะเพื่อน หาวิธีขึ้นก่อน ฮึบ เอาโดนเลย โอ้ย มันเยอะเกินไปอ่ะแล้วผมไม่มีปืนเอ้ยนี่บั๊กเหรอเนี่ย เอ้ย โอ้โหกระสุนหมด เดี๋ยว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 กระสุนหมด ใจเย็นนะทุกคน หากระสุนก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเพื่อนนะ กระสุนมีไหมเนี่ยบ้านล่าง เพื่อนอีกคนไปไหนแล้ววะ โอ้โหเพื่อนอีกคนหนีไปแล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นกับสเกลเซอร์นะครับผมเขา stream ทุกวันนะครับผมที่เพจสเกลเซอร์นะสามารถไปดูกันได้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนนะ เป็นเพื่อนของผมเองนะ ฮึบ โอเคน่าจะอยู่ข้างล่างกันหมดนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บ banner ของเพื่อนก่อนนะ หากระสุนก่อนทุกคนไม่มีกระสุนเลย เฮ้ยโอ้โหมันมีกี่ตี้วะเนี่ย โอ้ใครจะอยู่ก็อยู่ละผมไม่อยู่แล้วหนึ่งไปแล้วจ้าโชคดีนะจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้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 ยเดี๋ยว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 ถ้าเกิดเรายังโหนอยู่เราอาจจะตายนะผม เดี๋ยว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  หนีตายจังหวะหนีตาย โอ้โหเกือบตาย คือเพื่อนอีกคนนึงเขาไม่มาช่วยผมเลยอ่ะคือจริงๆเนี่ยถ้ามาช่วยกันนะผมน่าจะยิงได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหามุมปั๊มเกาะก่อนนะทุกคนเราจะตายแล้วอ่ะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โหรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย ไม่น่ารอดนะช็อตนี้ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชุบเพื่อนด้านบนซ้ายมือนะ ฮึบฮึบ สลิงไปนะผมผมชอบมากเลยนะตัว Pathfinder เนี่ย คือมันเคลื่อนที่อิสระดีอ่ะ ฮึบ เดี๋ยวหาเลือดหายาหาอะไรก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะชุบเพื่อนเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราตอนเราชุบเนี่ยเราอาจจะแตกได้นะผม โอเคเราปั๊มเกาะปั๊มอะไรก่อนนะ
วง safe zone กำลังขยับ
เนี่ยน่าจะชุบได้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปชุบแอบๆแล้วกัน เดี๋ยวมุมนี้น่าจะได้อยู่นะ
กำลังส่งมา
มองแค่มุมเดียวนะผม ว่าถ้าไปชุบข้างหลังเนี่ยอาจจะโดนสไนสอยได้นะ โอเคเพื่อนกลับมาแล้วว่ะ ไม่น่าเชื่อนะผมเมื่อกี้เราเก็บ banner เพื่อนมาได้แล้วก็รอดด้วยนะ โอเคเอ้ยด้านล่างมีด้านล่างมี ด้านล่างมีอีก ยังไง โอเคมีเกาะฟ้าเพื่อน ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปหายาหากระสุนเอ้ย ลาวามีนะเนี่ย ตรงลาวามีนะเพื่อน เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราหามุมเล่นก่อนนะทุกคน
เหลือที่
เดี๋ยวเล่นข้างบนดีกว่าปะ ยังไง เอา แล้วเพื่อนโดนเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เกือบตาย เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หนีหนีหนี สลิงไป ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหอะไรวะเนี่ยหนีเสือป่าจระเข้ จะไม่ได้ให้ฟาร์มดีๆเลยไงเนี่ย ไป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 บีฮอปไปนะครับผมฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
ฉันต้องการ
โอเคน่าจะได้อยู่นะ เป็นไงครับ step การหนีนี่ผมเล่าเรียนมาจาก Golden Term Game เลยนะผมเติมได้เติมดีเติมไม่อั้นเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็มีราคาทุกราคาให้เลือกเลยนะครับผมสำหรับเกม Apex Legends นะใครที่สนใจนะผมสามารถ add ไลน์ไปที่ แอท goldentermgame นะย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะถึงจะ add เข้าไปได้นะผมโอเคเนาะ เดี๋ยวเราตั้ง zipline ไว้อยู่บนหอคอยนะผมอ่า เดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนนั้นนะ ลองดูก่อนเผื่อมีคน ถ้ามีคนจะได้ยิงแต่ดูทรงเหมือนจะไม่มี โอเคเดี๋ยวเราหาของไปฟาร์มเนี่ย เออหาอะไรไปฟาร์มเนี่ยทุกคน เอ้ยมีคนบินมา ทางนั้นเพื่อนโกดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกแล้วมีอีกแล้วมาจากขุดเจาะนะทุกคน เดี๋ยวนะผมหาไอ้มี flatline ว่ะ เอา flatline มาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว flatline ลูกโอเค อยู่ไหนละ ดาวหนึ่ง สามสามสาม เอ้ยเดี๋ยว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 ยิงมาจากไหนอะ โอ้ยอยู่ข้างบนโหผมไม่น่าห่วงซ้ำเลยทุกคนชิบหายละเพื่อน จัดการมัน โอ้ผมไปติดซ้ำนิดนึงอ่ะพลาดเลย ไหวไหวไหวชิวเพื่อนเราไหวชิว ยังไง เออสวย นั่นแหละถูกต้อง เป็นไงเพื่อนเราโหดปะ
ว้าว
แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนนะทางซ้ายนะผมมีคนยิงกันนะในเมืองนะผมตรงนู้นเลย โอเคเดี๋ยวเราปั๊มยาปั๊มเลือดปั๊มยาให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปบวกนะ เดี๋ยวเราไปเติร์ดเขาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราวาง zipline ข้างหน้าเลยนะน่าจะถึงหรือเปล่าโอเคถึงนะไปเลย
ถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
ไปลูดไปครับผมลูดไป โอเคเพื่อนไปเติร์ดด้านซ้ายนะเดี๋ยวเราฉีกออกขวานะครับผม เดี๋ยวนะเขาอยู่ไหนเนี่ย โอเคเหมือนมีเสียงปั๊มเกาะอยู่แถวๆนี้นะแล้วก็บัตรฮาวด้วยนะ ไปไหนละ นี่ไงข้างหน้า ดาวหนึ่งเฮ้ยมีข้างหน้าอีก หลังกำแพงนะทุกคน เราควัก อา สาม มาเลยนะช็อตนี้ ปึ๊บจึ๊บจึ๊บโดดไปโดดไป ตรงนี้แหละ เรียบร้อย
หวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ
เป็นไง หวานเจี๊ยบครับ ปืนคู่นี้โคตรโหด เอ้ยมีอีกเหรอ
จุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล
เดี๋ยวตรงไหนอะ หิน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 
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน พบไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ตัวเดียวใช่ไหม โอเคน่าจะตัวเดียวนะเดี๋ยวเรา jump pad ไปเลยนะครับผมให้เพื่อนเล่นด้านด้านขวานะเราไปเล่นด้านซ้ายนะ โอเค
กำลังใช้ตะขอ
โหนไปแล้วผม เอากลายเป็นกล่องแล้วเหรอ มาทำไมวะเนี่ย โอเควงอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราเล่นด้านบนนะบอกเลยว่าตรงนี้ได้เปรียบมากๆเลยนะ แต่ว่าบ้านฟ้าเนี่ยน่าสงสัยนะทุกคน เช็คดีๆก่อนนะ ตรงนี้เราเล่นได้นะทุกคน เอ้ยมาไงวะเนี่ย เอามาไงครับเนี่ยเอาล่วงไปดี <laughs> อยู่ดีมาไงอ่ะฮัลโหล
ฉันมีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้มันเจ๋งมาก
เออ ตกใจหมดเลย เหมือนเพื่อนเราจะใจร้อนนะครับผม
ที่พร้อมจะบินทะยาน
ไม่อยากแคมป์นะโอเคเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยปล่อยไปคนเดียวนะผมอันตรายนะเพราะว่าเขาเล่นเป็นทีมนะผมเกมนี้เนี่ย คือถ้าเกิดเพื่อนเราไปเจอสามคนเนี่ยเราจะเสียเปรียบทันทีเลยนะเราจะเหลือสองคนนะแล้วเราจะเล่นยากนะผม พยายามเดินด้วยกันนะเวลาเจอนะผมก็ปะทะไปเลยนะ เอ้ย ยิงกับใครอ่ะ
ได้ดี
แตก
ทีนี้เราก็สามารถเก็บ
ตายเลยตายเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อะไรอ่ะมีอีกเหรอ
ศัตรู กำลังชาร์จเกราะ
เพื่อนเพื่อนบอกมีอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วหมดแล้วเออหมดแล้วจริงๆด้วย แล้วเมื่อกี้เขายิงกับใครอ่ะเอออันนี้ผมสงสัยมากเลยยิงเพื่อนเราเหรอ ผมนึกว่ามีอีกตี้เดี๋ยวลองเช็คบ้านฟ้าดูก่อนนะผมเผื่อมันจะมีคนแอบอยู่ในนี้นะ ไม่มี แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาน่าจะยิงกับเพื่อนเรานะผม โอเคเดี๋ยวเราลองโหนมาดูขอบวงดูก่อนนะ เผื่อเขาเนียนนะผม เหลือตี้เดียวนะประมาทไม่ได้นะผม เขาอาจจะดักยิงเราได้เลยนะ คือถ้าเกิดเขาเปิดเราน็อกก่อนเนี่ยคือตอนนี้เราเสียเปรียบมากเลยนะถ้าเกิดเราน็อกก่อนเนี่ย จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาสหาย
กลับไปที่เดิมนะผมเพราะว่าที่เดิมเราเนี่ยเป็นวงเขียวนะเป็นวงที่เล่นได้นะ เดี๋ยวเราพยายามเช็คก่อนนะ เฮ้ย เสียงซ้าย นี่ไง ตรงนี้จริงๆด้วย
ของฉันพร้อมแล้ว
ไปเลยครับ สไปเดอร์แมน ข้างหน้า
ช่วยด้วย
เอ้ย โอ้นัดเดียว ขอนัดเดียวเพื่อน
ศัตรู
ทีเดียวเท่านั้น มันจะปั๊มเกาะเสร็จแล้ว โอ้โห มันปั๊มเกาะเสร็จแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว มันปาอาร์สตาร์มาด้วย ข้างบน ข้างบน ข้างบน
หนึ่งวินาทีเราทำได้
ฆ่ามันก่อน ฆ่ามันก่อน เร็วลุมยิงมัน
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
เออ แค่นั้นแหละ โอ้โห ก็เป็นไงกันบ้างครับ หลักๆเลยนะผมที่ผมจะบอกนะ เมืองสกายฮุกนะผมตอนนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะ เพราะว่าจุดบั๊กตรงนั้นเนี่ย มันอันตรายมากๆเลยนะ คือถ้าเกิดมีคนเข้าไปนั่งแอบนะผม มันสามารถยิงทะลุได้เนาะ ก็มาบอกกันแค่นี้นะผมสำหรับวันนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ